ถ้าจะมีฌานที่ระงับหรือละเอียดยิ่งไปกว่านั้นก็ต้องเป็นฌานที่มีองค์น้อยลงไปกว่านั้น เพราะฉะนั้นจึงเพิกถอนความรู้สึกที่เป็นวิตกและวิจารนั่นเสีย เหลืออยู่แต่ปีติสุขเอกัคคตา เป็นฌานที่ระงับยิ่งไปกว่าจึงได้เรียกว่าทุติยฌาน คือฌานที่สอง ที่พยายามที่จะเพิกถอนความรู้สึกที่เป็นปีติออกไปเสีย ให้เหลือเพียงสองคือสุขกับเอกัคคตาเมื่อทำได้ก็เรียกว่าเป็นฌานที่สาม เห็นว่ายังหยาบอยู่ก็เปลี่ยนความสุขนั้นให้เป็นอุเบกขา เหลืออยู่แต่อุเบกขากับเอกัคคตานี่ก็เป็นฌานที่สี่ คือความสงบระงับถึงที่สุด ของสิ่งที่เรียกว่ารูปฌาน สูงสุดเพียงแค่จตุตถฌานอย่างนี้ นี่บทอานาปานสติขั้นที่สี่ที่ว่าระงับอยู่ซึ่งกายสังขารหายใจเข้าหายใจออกมาสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ การปฏิบัติทั้งสี่ขั้นนี้คือกำหนดลมหายใจยาวกำหนดลมหายใจสั้น กำหนดการปรุงแต่งกายของลมหายใจ แต่กำหนดการที่การปรุงแต่งกายนั้นระงับลงระงับลงเป็นสี่ขั้น เรียกว่าหมวดแรกคือหมวดกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นการปฏิบัติที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าร่างกายโดยตรง ดังนั้นจึงได้กล่าว จึงได้เรียกข้อปฏิบัติหมวดนี้ว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน มีสติตามพิจารณาเห็นกาย อยู่เป็นประจำทุกครั้งที่หายใจออกเข้า คำว่ากายในที่นี้ไม่ได้หมายความถึงร่างกายอย่างเดียว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวลมหายใจออกลมหายใจเข้าว่าเป็นกายอย่างหนึ่งในบรรดากายทั้งหลาย ข้อนี้ย่อมแสดงว่าสิ่งที่เรียกว่ากายนั้นมีมากมายคือกายเนื้อหนังนี่ก็ได้ ลมหายใจนั่นก็เรียกว่ากาย แม้แต่อิริยาบถ การเคลื่อนไหวของกายนั่นก็เรียกว่ากาย สิ่งที่เรียกว่ากายมีมากมาย แต่ว่ากายที่ควรจะมาทำเป็นอารมณ์ ของสมาธิภาวนาในที่นี้ ที่ดีที่สุดก็คือลมหายใจนั่นเอง สมตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเรากล่าวลมหายใจออกเข้าว่าเป็นกายอย่างหนึ่ง ในบรรดากายทั้งหลายเอากายนี้มาเป็นอารมณ์ของสมาธินี่มันง่ายมันสะดวกเพราะว่ามันต้องหายใจอยู่เสมอ ไปที่ไหนมันก็มีให้สำหรับพิจารณา